แนวโน้มเนี่ยเราเชื่อว่าการเติบโตของธุรกิจประกันชีวิตน่าจะเห็นตัวเลขของเบี้ยรับรวมเนี่ยโตอยู่ประมาณสัก 2% นะถือว่าดีนะครับเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยตัวเลขอาจจะ ติดลบนิดๆเนี่ยนะฮะแล้วก็ครึ่งปีแรกเนี่ยตัวเลขของภาคธุรกิจประกันชีวิตเนี่ยโตอยู่ประมาณสัก 3.78% นะครับอันนี้คือเบี้ยรับรวมอยู่ที่ประมาณ 300,000 กว่าล้านนะฮะถือว่าเป็นอัตราเติบโตที่ใช้ได้เลยเนี่ยนะครับแล้วก็ถ้านับเป็นเรื่องของตัวเบี้ยใหม่เนี่ยนะครับจะโตอยู่ประมาณสัก 8% เบี้ยต่ออายุโตอยู่ประมาณ 1.82% เนี่ยนะครับก็ถือว่าเอามารวมแล้วก็กลายเป็น 3.78% เพราะฉะนั้นภายในทั้งปีเนี่ยก็เชื่อว่าคงจะเห็นเบี้ยอยู่ประมาณสัก 600,000 กว่าล้านนะครับหรือเราก็เชื่อว่าน่าจะโตอยู่ประมาณสัก 2% อย่างน้อยๆเนี่ยนะก็มาจากหลายๆปัจจัยปัจจัยที่1ก็คือเรื่องของการที่ว่าหลักเรื่องของสุขภาพเนี่ยนะครับความคุ้มครองด้านสุขภาพกับภาคธุรกิจประกันชีวิตเนี่ยคนไทยเห็นมากขึ้นนะครับแล้วก็ทั้งตัวโรคร้ายแรงด้วยก็มีอัตราเติบโตที่ค่อนข้างที่จะเป็นแนวโน้มที่สูงขึ้นเนี่ยนะครับอันที่2ก็คือว่าสังคมผู้สูงวัยเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยแบบประกันชีวิตเนี่ยทั้งในแง่ของการคุ้มครองชีวิตก็ดีหรือเรื่องของตัวบำนาญเองก็ดีเนี่ยนะครับก็ดูเหมือนว่าจะได้รับการตอบรับนะครับแล้วก็บริษัทประกันชีวิตเองเนี่ยมีการพัฒนาทั้งในเรื่องของการประกันชีวิตแล้วก็สุขภาพโรคร้ายแรงเนี่ยที่เรียกว่าตอบโจทย์ของอายุมากขึ้นอันนี้ก็เป็นภาพที่เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะดูเหมือนว่ากระตุ้นทำให้ธุรกิจประกันชีวิตยังมีแนวโน้มที่จะเติบโตด้วยนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับแบบประกันที่คนไทยอาจจะคุ้นเคยก็คือเรื่องของสะสมทรัพย์เนี่ยเราก็ยังเห็นเรื่องของการเติบโตอยู่นะครับอาจจะไม่ได้โตมากแต่ก็ยังโตแล้วก็ยังเป็นแบบประกันที่ยังมีน้ำหนักที่ยังมากอยู่นะครับต้องยอมรับอีกด้านหนึ่งคือการเข้าถึงนะฮะช่องทางหลักเป็นเรื่องของตัวแทนประกันชีวิตอยู่ประมาณสัก 50% เลยตอนนี้เนี่ยนะครับของการที่นำเบี้ยเข้ามาช่องทางอีกช่องทางหนึ่งก็คือเรื่องของช่องทางธนาคารในหน้าธนาคารเนี่ยอยู่ประมาณสัก 40% นะครับแล้วก็ที่เหลือๆเนี่ยก็เป็นเรื่องของช่องทางอื่นๆเช่นการใช้เรื่องของดิจิทัลอาจจะยังเป็นช่องทางที่เรียกว่าคนเนี่ยเข้ามาดูข้อมูลเยอะแต่ว่าในการที่จะซื้อจริงๆเนี่ยเพราะว่าแบบประกันบางทีต้องการแบบประกันที่อาจจะต้องการคำอธิบายมากๆเนี่ยนะครับก็เลยต้องกลับไปที่ เรื่องของการที่ใช้ตัวแทนประกันชีวิตหรือในหน้าประกันชีวิตอยู่นะครับแต่ว่าดิจิทัลเองเป็นการที่ทำให้คนเข้าถึงความเข้าใจเข้าถึงว่ามีแบบอะไรที่หลากหลายแล้วก็อาจจะเป็นไฮบริดคือเอามาซื้อผ่านทางด้านของช่องทางหลัก ที่ได้กล่าวไปครับ